วันนี้เราจะมาดูความเกรียนของพี่เบนซ์ GD Choco MonSter นะครับ ด้วยการขับ Need for Speed บนทางด่วน
เพื่อชนคนอื่นให้หมุน
<laughs> เพื่อชนประชาชนให้หมุน พี่เบนซ์ขอสักคันนี้พี่
ตามเดี๋ยวอย่าชนนะคันนี้หลบฟิวฟิวอะ
โอ้ย
ว้า ว้า อันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่พอนะเดี๋ยวมีเกียร์กว่านี้เยอะ
รอดูเกียร์ ขอหมุนนิด
มันสั่นค่ะ แล้วยังก็เลยตอน
ขอแบบทำให้รถหมุนนี่พี่เบนซ์
โอเคได้ครับคันหน้าครับคันต่อไป
รถหมุน
เรากำลังตามตามถึงสถานการณ์รถหมุน หารถก่อน เกียร์มันหายหมดเลยอ่ะ
รถมันกลัวมึงบอกเบน
มันบอกไอ้เรื่องนี้มันขับได้แล้ว โอ้โห
โอ้โหย
หมุนคู่อ่ะ
โอ้โหยโอ้โหย โอ้โหย ตีลังกาด้วยเลยล่ะโอ้โห ตีลังกา
โอ้ ยยังไม่บอกโอ้ย
โอ้โห
โทษนะโทษนะ เอาเยอะ ทำไมเห็นคนหมุนไหม เรื่องมีหมุนเลย ก็ดีเลย คลิปสามทีนี่โอเคเป็นคลิปทีเซอร์เปิดตัวทีวีช็อปมอน
คลิปนี้เกรียนมากเฮีย
ไม่เจอแล้วมันอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ขับไปมองๆเลย
หาเลนนะมีเลนมันมีเลนอยู่นะ
เห็นเหยื่อแล้วเห็นเหยื่อแล้ว
เอาคันนี้ก็ได้เนี่ย
สองคันนี้เหรอ ไม่เอาไม่ได้พอ ต้องเป็นรถแข่งด้วยกันจะได้ขับหมุนรอบ
ให้หมุนนะ
แล้วมันทำรอบ
เอาฝั่งนู้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่นี่ ปั๊มหมุนที่ไปหาแม่งเลยอ่ะ
ไม่ทันหรอก
อันนี้ เชื่อว่าในตัวคุณ เอาเชื่อนี่มาไง เชื่อนี่มาอย่างนี้เหรอ รอไปไหนครับรอไปไหนมาโอ้โหโอ้โหขอสามเลย เอาไปก่อนไปก่อนให้มันไปก่อน สงสารมัน ทำไปก่อนเดี๋ยวไปชนให้มันหนี หนีเลยครับหนีเลยครับพี่น้องครับกลัวจัดเขา ไม่กลัวจัดเขาพี่น้องครับ
อ่ะเบนขอแข่งสักรอบ ไป
แค่แต่ว่าแข่ง แค่แต่ว่าจะเห็นการแข่งเกิดขึ้นกับเบน โอ้ไม่เอาไม่เอานี่นี่ตั้งใจจะแบบไม่ชนะแล้วเนี่ย นี่ตั้งใจจะทำให้มันหมุนอย่างเดียวนะครับ ไม่อยากเอาชนะ
เอา
เอาไปไหนอะ เอาคนตีแล้วดิ อ้าว
เบนแพ้
มันโกงอะ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มกูจะหมุนกูจะไม่หมุนก่อน ทีนี้มันเกรียนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพวกมัน เมื่อกี้ลูกน้องมันกวนตีน
พี่เบนจะแพ้ครับไป อ๋อ
เห็นเห็นกันอยู่ในคลิปว่าพี่เบนไม่แพ้หรอพี่เบน ทำอย่างนี้ เข้าใจไหม
เอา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 
หาเหยื่อไม่ได้เลย เฮ้ยมันขับตามตำรวจอยู่
นี่คันนี้คันนี้ไม่ใช่เว้ยคันหน้าคันหน้า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวลงทาง
เจอแล้ว
ขอเร็วๆขอเร็วๆ นี่ไงนี่ไงไม่ใช่ นี่ปะ นี่ไง คันหน้ามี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 
โอ้ยมาแล้วครับ ดูนะครับดูเข้าไปดูให้เต็มตา
เฮ้ยเบนฝนตกเก็บผ้ายัง
เอาอย่างอย่างหมุนหมุนมันต้องหมุนไปชนไฟไม่ไม่ไม่ยังไม่พอยังไม่พอ
คันหน้ามีคันหน้ามี
ไม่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 พอแข่งเลยอยากแข่งเลยเอา มา มา มามันต้องเป็นอย่างนี้แข่งต้องเป็นอย่างนี้เอาชนด้วย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอ
บ๊ายบาย
ขอดูจอหลังนะครับ
บ๊ายบาย
โอ้
มีคันไหมครับมีคันไหม
กี่คันขออีกคันขออีกคันขออีกคันหนึ่ง
เกือบเมื่อกี้เกือบฟุกเกือบฟุก คันไหนคันไหน
นี่ไง
คันนี้ใช่ไหมครับ พร้อมยังครับพร้อมยังขอดูความเสี่ยวของเป็นนะครับปุ๊บเอาไปดูอีกรอบนะโอ้โห
โอ้ย
ชนะแน่ๆครับ
กี่วิกี่วิ กี่วิกี่วิ
ว้าว ว้าว ว้าว
กี่วิ กี่วิ
ชนแล้วหนีเขาเรียกว่าชนแล้วหนีหนีแล้วก็ไปชนอีกหนีแล้วก็ไปชนอีก
เยี่ยมาก
เยี่ยแล้วกลับมาเป็น